สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับครีมกันอีกครั้งนะคะ และที่อยู่ตรงหน้าครีมนะคะ นั่นก็คือกล่องสุ่มนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่านี่นะคะก็คือกล่องสุ่มสินค้าค่ะ จากโครงการหมู่บ้านทำมาค้าขายนั่นเองค่ะ ที่กรมการค้าภายในนะคะ เขาจะเลือกสินค้าทั่วประเทศที่น่าสนใจมารวมไว้ในโครงการนี้นะคะ แต่ว่าในกล่องนี้เนี่ยจะมีสินค้าทั้งหมดกี่ชิ้น แล้วก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะเปิดไปพร้อม ๆ กันนะคะ แอบกระซิบบอกก่อนนะคะ ว่ามูลค่าสินค้าในกล่องกล่องนี้รวมกว่า 18,000 บาทเลยค่ะ ฮึบ เดี๋ยวเรามาเริ่มชิ้นแรกกันเลยนะคะ นี่คือใกล้ที่สุดนะ เลยจับได้ง่ายๆ โอ้โหทุกคน นี่นะคะก็คือกระเป๋าสานค่ะ จากชุมชนหัตถกรรมล้านนาสันปูเลยจังหวัดพะเยาเจ้าเป็นไง นี่นะคะกระเป๋าใบนี้นะคะ ราคา 550 บาทค่ะ แล้วก็ใบใหญ่มากๆเลยนะคะโอ้โห สามารถใส่ของได้เยอะมากๆนะ ใครที่แบบว่าไปทะเลก็น่าจะเข้าเนาะเห็นนะ สะพายได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะเนี่ย เห็นไหม จะบอกว่านี่ก็เป็นแท็กเดียวกันนะคะ น่าจะมาด้วยกันค่ะ นี่ก็คือกระเป๋าข้องมงคลนะคะ ราคา 350 บาทนั่นเองค่ะ ได้แรงบันดาลใจนะคะ กระเป๋านี้มาจากที่ใส่ปลาค่ะทุกคน แล้วก็มาทำเป็นกระเป๋ากระเป๋านี้นั่นเอง นี่สวยมากๆเลยนะคะ เขาจะนำไปสานเหมือนกันนะ แล้วก็ใบใหญ่นะคะ สามารถที่จะใส่ของได้เยอะ เวลาใส่ก็ เปิดอย่างเงี้ย นี่ใส่เข้าไปเลยจ้ะ เวลาปิดก็รูดโอ้อย่างงี้ เห็นไหมนี่ทุกคน คิมเจอแล้ว อ๋อเปล่าหรอก acting ให้มันหนัก <laughs> นี่นะคะก็จะเป็นเกลือสินเธาว์ภูเขานะคะ แล้วก็ดอกเกลือค่ะจากแบรนด์ภาษาเกลือนั่นเองนะคะสองชิ้นนี้นะคะก็จะมาจากวิสาหกิจชุมชนบ้านบ่อหลวงจังหวัดน่านนั่นเองค่ะ โอ้โห ครีมได้ข่าวมานะคะว่าดอกเกลือของที่นี่ค่ะ เขาจะมีปริมาณโซเดียมที่ต่ำกว่าเกลือบริโภคทั่วๆไปอยู่นะคะ ซึ่งดีต่อสุขภาพนะคะทุกคน แล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับนำไปประกอบอาหารมากๆเลยค่ะ นี่ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ อย่างถุงนี้นะคะ 300 กรัม แค่ 300 บาทเท่านั้น นี่ โห คุ้มมากๆเลยนะ โอ้ และนี่นะคะก็คือพันดวงนั่นเองค่ะ ส่วนข้างในพันดวงนะคะ เขาก็จะใส่ดอกเกลือค่ะ ซึ่งดอกเกลือของเขานะคะ ก็จะผ่านพิธีบูชาเกลือมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ราคาก็น่ารักมากๆเลยแค่ 99 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนำไปเป็นของฝากอย่างเงี้ย ก็จะได้ทั้งความน่ารักแล้วก็เป็นสิริมงคลให้กับผู้รับด้วยนะคะโอ้ ไปที่ชิ้นต่อมากันเลยนะคะทุกคน อึ๊บอึ๊บ นี่นะคะก็คือกระเป๋าผ้าตัดต่อทรงขนมจีบนั่นเองค่ะโห น่ารักแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งที่อยู่กับครีมตอนนี้ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะฮึบ และนี่นะคะก็คือชุดเดรสคอกลมนั่นเองค่ะ ผ้าสวยๆแบบนี้ทั้งเดรสแล้วก็กระเป๋านะคะ ต้องมาจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาป่าหนาจังหวัดเลยแน่ๆเลยค่ะ และสินค้าทั้ง2ชิ้นนี้นะคะ ก็จะมาจากคอลเลกชันค่ะโมเดิร์นไทยทรงดำนะคะ ที่ได้อาจารย์ช้างค่ะดีไซเนอร์ที่มีชื่อเสียงนะคะ มาช่วยออกแบบคอลเลกชันนี้ให้ภายใต้แบรนด์ IM นั่นเองค่ะ ซึ่ง IM เนี่ยเป็นภาษาไทยดำนะคะ ทุกคนแปลว่าบ้านพ่อแม่นะคะ เขาเนี่ยก็จะดึงจุดเด่นค่ะของผ้าไทยทรงดำหรือว่าลาวโซ่งออกมานะคะ คือผ้าไทยทรงดำนะคะ เขาจะทอค่ะด้วยฝ้ายแล้วก็ไหมธรรมชาติ 100% จากนั้นเนี่ยก็จะนำไปย้อมด้วยสีธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นพวกเปลือกมะพร้าวนะคะ เปลือกและผลส้มโอ แล้วก็ใบหนาดนั่นเองค่ะ ส่วนการทอของเขาก็จะเป็นการทอมือแบบดั้งเดิมเลยนะคะ ก็เลยจะได้ผ้าแบบนี้ค่ะ ที่สวยแล้วก็ประณีตมากๆเลยค่ะทุกคน นอกจากนี้นะคะ เขายังมีลายเป็นของตัวเองด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นลายแตงโม ลายนางหารต่างๆนะคะ ที่เป็นลายผ้าที่มาจากภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวไทยดำบ้านนาป่าหนาดค่ะ และเขานะคะก็นำลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์เหล่านี้ค่ะ มาตกแต่งเป็นกระเป๋าเป็นชุดต่างๆนะคะ แอบกระซิบบอกด้วยนะคะ ว่าผ้าบางผืนเนี่ยเป็นผ้าโบราณค่ะ มีแค่ชิ้นเดียวเลยนะคะ กระเป๋านี้นะคะ เป็นกระเป๋าผ้าตกแต่งทรงขนมจีบนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 2,590 บาทค่ะ ส่วนชุดเดทนี้นะคะ ที่คิมถืออยู่นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 4,990 บาทค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ ไม่แพง ถูกมากเลยอะ โห มาที่สินค้าชิ้นต่อไปกันเลยนะคะเพื่อนๆ อุ๊ย ทุกคน มันเป็นผ้าเหมือนกันค่ะ 2 ชิ้นนี้ค่ะมาจากแบรนด์ Hug Village นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะนำงานผ้าปักมือค่ะ มาแปรรูปเป็นสินค้าชิ้นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้เลยนี่ ตัวนี้ก็คือกางเกงป้ายนะคะ เดี๋ยวกางออกมาก่อนฮึบ โอ๊ยอยู่ไหน นี่ค่ะข้างหน้านี้แล้วก็จะมีลายข้างหลังด้วยสวยๆแบบนี้นะ กางเกงป้ายเวลาที่เราใส่นะคะ จะอารมณ์เหมือนกับเรานุ่งซิ่นแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ หน้ากากผ้านั่นเองนะคะ ซึ่งสินค้าทั้ง2ชิ้นค่ะ ก็จะมาจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์ทำมือบ้านจงเจริญนั่นเองนะคะ จังหวัดเชียงรายเจ้า และก็จะได้อาจารย์ช้างนะคะ ดีไซเนอร์ที่มีชื่อเสียงค่ะ มาช่วยออกแบบให้เหมือนกันนะคะ ซึ่งทางกลุ่มเนี่ยก็จะเลือกเป็นผ้าพื้น ผ้าฝ้ายผสมผ้าใยกัญชงนะคะ และก็จะนำไปปักนะคะ ให้มีความสวยงามแบบนี้นะคะ ด้วยไหมประดิษฐ์ค่ะ แล้วก็จะเป็นเส้นฝ้ายพื้นเมืองนั่นเองนะคะ และเบื้องหลังงานผ้าปักสวยๆเหล่านี้นะคะ ก็ได้แก่สมาชิกกลุ่มค่ะ มีตั้งแต่เหล่าผู้สูงอายุนะคะ ผู้ดูแลผู้ป่วยติดเตียง เกษตรกร กลุ่มชาติพันธุ์ และก็แรงงานนอกระบบในหมู่บ้านนะคะ ต้องบอกเลยนะว่าเป็นสินค้าที่น่าสนับสนุนมากๆเลยค่ะ กางเกงป้ายตัวนี้นะคะ ราคา 3,590 บาทค่ะ แล้วก็หน้ากากผ้านะคะ ราคา 500 บาทค่ะทุกคน แต่ว่ามันมีหลายขนาดนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปเลือกให้เข้ากับหน้าเราได้ด้วยนะ อย่าลืมนะคะ Hug Village ปักด้วยมือสัมผัสด้วยหัวใจค่ะ มาต่อที่ชิ้นที่ 5 กันเลยนะคะทุกคนฮึบ โอ้ และนี่นะคะก็คือน้ำสับปะรดสกัดเย็นค่ะ ผสมสมุนไพรพร้อมดื่มนะคะ ที่มาจากวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรตำบลบ้านแยงจังหวัดพิษณุโลกค่ะ และที่นี่นะคะเขาจะนำสับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียค่ะ ที่ปลูกบนความสูงเหนือระดับน้ำทะเล 500 เมตรนะคะ ซึ่งเหมาะมากๆนะในการปลูกสับปะรดนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะจะมีโพแทสเซียมในดินที่สูงค่ะทำให้มีรสชาติสับปะรดที่หอมหวานอร่อยนะคะ ไม่เหมือนที่อื่นๆค่ะ แล้วก็ไม่กัดลิ้นด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังได้มาตรฐาน GAP นะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัยจากสารเคมีแน่นอน ดื่มแล้วสดชื่นสบายใจค่ะ ราคาน้ำสับปะรดนะคะ ก็จะอยู่ที่ขวดละ 69 บาทค่ะ ส่วนชีสพายสับปะรดกล่องนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 200 บาทค่ะทุกคน เดี๋ยวเราแกะให้ดูดีกว่าเนาะ ว่าข้างในเขามีทั้งหมดกี่ชิ้น เดี๋ยว นี่ โอ้ทุกคนได้ตั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชิ้นเลยค่ะ ทุกคนในกล่องนี้ให้มา 10 ชิ้นเลยนะวิแพ็กเกจก็สวยมากๆเลย เห็นไง เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะคะทุกคน ว้าว นี่นะคะก็คือชีสพายสับปะรดของเขาก็จะเป็นรูปสับปะรดเลยค่ะ นี่ต้องหันฝั่งนี้ รูปสับปะรดเลยเห็นไหมอุ้ยน่าทานมากๆเลยอะตอนนี้ก็เหลือสินค้าไม่เยอะแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้คิมแอบเห็นค่ะแบรนด์นี้เนี่ยเขาใส่สินค้ามาหลายชิ้นนะรวมกัน แต่ว่าคิมขอหยิบมาทีละชิ้นนะคะ ก็ชิ้นแรกเลยอึ๊บ นี่ และนี่นะคะก็คือยาสีฟันดอกเกลือนั่นเองค่ะทุกคน โอ้โห ครีมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะคะ น่าสนใจมากๆ นี่นะคะ ก็จะเป็นยาสีฟันธรรมชาติ สูตรดอกเกลือผสมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น และ essential oil ว้าว เป็นไง แค่ชื่อก็ยาวมากๆเลยนะ ต้องจำเอานะ อ่านเอา มีคุณสมบัติเสริมแร่ธาตุธรรมชาตินะคะ ช่วยทำให้ฟันและก็เหงือกแข็งแรงค่ะ มีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียค่ะ ขจัดคราบพลัคนะคะ ป้องกันค่ะ แล้วก็บำรุงไม่ให้เหงือกร่น ช่วยให้ฟันขาวสะอาดโดยไม่ทำลายชั้นเคลือบฟันค่ะ ช่องปากสะอาดล้ำลึกนะคะ แล้วก็ระงับกลิ่นปาก ผสมฟลูออไรด์นะคะ ช่วยให้ฟันแข็งแรง และก็ป้องกันฟันผุด้วยค่ะและผู้คิดค้นยาสีฟันสูตรนี้นะคะ ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ชยานิสาชิติโชติปัญญาค่ะ แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มันธนาจริยาบูนั่นเองค่ะ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ด้านการฆ่าเชื้อโรคค่ะ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะทำให้เราเนี่ยมั่นใจได้ทุกครั้งที่ใช้เลยนะ ซึ่งยาสีฟันหลอดนี้เนี่ยราคา 89 บาทเท่านั้นนะคะ และสินค้าในแบรนด์นี้นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนนี่ยังมีอีก เดี๋ยวคิมเอาให้ดู นี่ค่ะสองตัวนี้นะคะก็จะเป็นสครับดอกเกลือนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสครับดอกเกลือนะคะ ขัดตัวบำรุงผิวค่ะ ที่ผสมกับกลีบกุหลาบอินทรีย์นั่นเองนะคะ อุดมไปด้วยแร่ธาตุนานาชนิดจากดอกเกลือเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีความเข้มข้นของโซเดียมคลอไรด์ที่ต่ำทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมไปใช้ได้อย่างง่าย ๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะสามารถที่จะบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกทั้งภายในและก็ภายนอกเลย ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายไปแล้วนะคะ กระตุ้นสร้างเซลล์ผิวใหม่ค่ะ ผสานกับวิตามินซีนะคะจากกลีบกุหลาบค่ะทำให้ผิวดูเปล่งปลั่งและก็ชุ่มชื้นค่ะ และสูตรต่อมานะคะก็จะเป็นสีเขียวนี่เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสครับดอกเกลือขัดตัวบำรุงผิวนะคะ ผสมชาเขียวจากธรรมชาติ ที่มีส่วนผสมของดอกเกลือนะคะ และผสานคุณค่าจากสารต้านอนุมูลอิสระและโพลีฟีนอลจากชาเขียว ชะลอการเกิดริ้วรอยลดเซลลูไลท์นะคะทำให้ผิวเปล่งปลั่งค่ะ แล้วก็เพิ่มความอ่อนนุ่ม ราคานะคะอยู่ที่กระปุกละ 300 บาทเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ จะบอกว่าของเขาเนี่ยกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคิมต้องไปลองใช้หน่อยแล้วค่ะ มาที่ชิ้นสุดท้ายกันแล้วนะคะทุกคนที่เราจะได้คือฮึบโอ้ วิมันสวยนะเนี่ยเป็นลายดอกไม้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอแกะก่อน แกะตรงนี้ใช่ไหมใช่ ฮึบ ทุกคนมันคือร่มนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคิมขออนุญาตกางก่อนนะ น้องดูเป็นสาวเจ้าเหนือกระเจ้า จึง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 และนี่นะคะก็คือร่มล้านนาค่ะ จากวิสาหกิจชุมชนศูนย์ทำร่มบ่อสร้างจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ร่มคันนี้นะคะก็จะเป็นผลงานการออกแบบของอาจารย์จีค่ะ หรือว่าคุณบุษกรพิชยาทิตนะคะ ผู้ก่อตั้งแบรนด์มองดอกไม้บายบุษกรค่ะ ที่มาออกแบบคอลเลกชันใหม่นะคะ ก็ได้แก่ร่มและก็พัดนั่นเองค่ะ เป็นซีรีส์งามดอกไม้เมืองนะคะ ที่มีความโดดเด่นค่ะ และก็จะฉีกออกจากรูปแบบเดิมๆ โดยนำดอกไม้ 3 ชนิดนะคะ ที่คนล้านนาน่ะนิยมนำไปบูชาพระค่ะ มาใส่เป็นงานปักถักฉลุและก็เพ้นนะคะ โดยอยู่บนร่มที่ทำจากผ้าฝ้ายแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีพัดที่เข้าเซตกันด้วยค่ะฟิง เหมือนไหมอ่ะต้องทางนี้อ๋อ ลายเหมือนกันสวยมากๆเลยเนาะสีฟ้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็เขานะคะก็ยังมี นี่ ตัวนี้นะคะจะเป็นถุงผ้าค่ะ เอาไว้ใส่พัดนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะประยุกต์นะ เอาไว้คลุมผมก็ได้ด้วยนะ เดี๋ยวคิมลองคลุมก่อนฮึบ มันคลุมอย่างนี้ใช่ไหมอะ เอ๊ะ อย่างร่มนะคะ ราคาของเขาก็จะอยู่ที่ 4,500 บาทค่ะ ส่วนพัดนี้นะคะก็จะอยู่ที่ 650 บาทนั่นเองค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ ใครยังไม่มีของขวัญนะ ก็ชิ้นนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แน่นอนค่ะว่าจะภูมิใจทั้งผู้ให้และก็ถูกใจผู้รับค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนถูกใจชิ้นไหนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย จะบอกนะคะว่าครีมชอบทุกชิ้นเลยค่ะ พอทุกชิ้นเนี่ยก็จะมีความสวยงามและก็ยูนิคมากๆเลยนะคะ พอได้รู้ว่าเขานะคะมาจากชุมชนท้องถิ่นที่มีสตอรี่เรื่องราวต่างๆ อารมณ์ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยหลุดเข้าไปในชุมชนนั้นๆ จริง ๆ เลยล่ะค่ะ นี่เป็นยังไง อินไปหรือเปล่า ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพามาเปิดกล่องสุ่มสินค้าหมู่บ้านทำมาค้าขาย มูลค่ากว่า 18,000 บาทเลยค่ะ ที่สนับสนุนโดย
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
คิมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ทุกคนค่ะ แล้วก็วันนี้นะคิมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่าชอบให้คิมทำคลิปแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ หรือว่าอยากจะให้คิมไปที่ไหนไปทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันค่ะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคิมจัดให้แน่นอน วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สร้างสรรค์โดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์